สุขสบายดีพี่น้องพี่น้องที่ถึงเนาะ พบกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้กับพ่อใหญ่ลำ มื้อนี้ก็ถ่ายการก่อสร้างศาลาโรงธรรมบ้านเฮา ให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ชมคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ ตอนนี้ก็คือขั้นตอน โครงเหล็กหลังคาคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ยังบ่แล้วพี่น้อง ยังบ่แล้วยังเชื่อมต่อเฮ็ดต่อพี่น้อง เพราะว่ามันใช้เหล็กหลายพี่น้องใหญ่ใช้งบประมาณหลายเหล็กเฮาก็เบิด ประมาณร้อยเซนเนี่ยยังบ่พอพี่น้องเอ้ยยังหลาย เพราะว่าทรงหลวงพระบางมัน ใช้เหล็กใช้เหล็กหลายพี่น้องเอ้ย ในการเฮ็ด โครงหลังคา พี่น้องเอ้ย เหล็กเป็นซ้อนกันอยู่พี่น้องเอ้ย ใส่ก็ใส่ที่พี่น้องเอ้ยสิยั่วกะ บ่ได้ใส่ห่าง ท่านใดที่เข้ามาชมก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ กดแชร์กดติดตามแล้วก็ขอให้ร่ำๆรวยๆถึงหวยกันเบิดทุกคนพี่น้อง เล็กเป็นจีมๆกันอยู่พี่น้องเอ้ยยังบ่พอ โอ้ยพี่น้องเอ้ยอันตรายเลยพุ่นไฟเกิดได้จังไดบัดวงจรพี่น้องเอ้ย กำลังมีการก่อสร้างอยู่ มันไฟใหม่จากไหน ไฟมันมาจากไหนเนี่ยลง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  ลงลงลง ตายไฟมันมาเกิดได้จากไหนนี่นะ เออ มันสาดบ่ได้ดอกรุ่นนี่นั่น ฉุกเฉินพี่น้องเอ้ยอันตราย
ได้ไพ่ละ
รถรถเอาออกบ่บ่รถนี่
เบิดแล้ว
อ้าวไฟเกิดได้จังไดนี่
เชื่อมมันดิ
ฮะ
เชื่อมมันเนี่ยมันปิวไป
เออ โอ้พี่น้องโมเมนไฟลัดวงจรเหมือนไฟยังพี่น้อง ไฟเสื่อมมันปิวใส่ไฟเวลาเอาเสื่อมหลังคานะพี่น้อง เวลาเสื่อมหลังคาแล้วไฟเสื่อมปิวใส่พี่น้อง มันแตกแล้วมันปิวใส่
ว่าบ่หามองเลยบ่นี่
บ่บ่มาดอกมันลม หามอกบ่หลังนี่หามอกเนาะ อืมหามอกหามอก โอ้ยพี่น้องเอ้ยสร้างเป็น ฮะ
มันปิวไปเด้
ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยก็เลยว่าไฟลัดวงจร
จอดที่นี่มันจะตกแต่ตรงนี้
อืม ว่าไฟลัดวงจรพ้นแล้วย่านเนาะเฮา
โอ้เห็นหมดแล้วว่ะ
ตกใจเบิดพี่น้องเอ้ยของผมพ่อใหญ่ล่ำเพิ่นอยู่หลังคาพี่น้องเอ้ยก็จะครูบาเพิ่น กับหมู่สองคนขึ้นว่าไฟลัดวงจร มันแล้วมันบ่แม่นพี่น้องเอ้ย ขี้เหล็กทูบเวลาเสื่อมเหล็กปิวมาใส่ อ่า ยินพอแค่มื้ออื่นบอกไผไผไผหยังเจ้าของว่าเลี้ยวมาพัดลุกเลย
โอ้ท่านเจ้าคน
อ่า
เลือดมันมาใช้น้ำอยู่แล้ว
อ่า โอ้เฮ็ดคักเลยยังว่าโอ้ย
มันกักตัวนี้
เบิดคักตัวนี้พี่น้องเอ้ยตกใจเบิดพ่อใหญ่ลำ ใจความใจหายจน
เมื่อมุนเขาจี้เขาจี้กระจกแล้วนะตัวเขาจี้ก็
ในใด เออเขาจี้ก็กองๆกันอยู่พี่น้องเอ้ย เขาจี้ก็ไม่
ใช่แต่ผมมีไก่ผักยังมึงเช็ค
ให้แต่หมูมีไก่ภาคพี่น้อง ก็คือสมัยตะกี้เฮือนเฮือนมุงหญ้าโอ้ยพี่น้องเอ้ย พัดลมลมพี่น้องมื้อเนี่ยลมกับบังเอิญนั่นลิมื้อนี้นั่น อ่า บังเอิญนี่ลมมื้อนี้ ไฟไหม้กระท่อมนอนเย็นพี่น้องเอ้ย ตกอกตกใจ
ไอ้เด้ เอายังเลย เอ้มันคือรถเอ้มัน รถมูมันบ่ได้ใช้น้ำมันไอ้น้ำมันใหม่อีกแล้วว่ะ
เอาบ่ได้มันมอดด้วยก่อน หดน้ำก่อนเนาะพี่น้องก็สีดก่อนสีดก่อน โอ้ย
หมดเท่านั้นแล้วบ่ ของน้ำ
ตกใจแห้งอะลีรอพี่น้องเอ้ยลงล้างข้าปุบปับปุบปับลง
บ่
บ่แม่นแหละไผขี้ทูบไผขี้ทูบ
ทูบจุด ให้เชื่อมมันเป่าได้ทำขาด พอจำไงเลย
อืม อืม
มันหมุนเขาจี
ว้ายไผ่เนาะไผ่หญ้า
ถึงลมมาเลยพี่ลมคือแมนมาเลยนี่
ว่า อันตรายมันเป็นลมนะ เออเลย อยากว่าแน่นอนเปิดน้ำให้แน่เพราะน้ำเปิดแตะเฮิงเลย ปิดสายพับเป็นแหนงใครอยู่เหรอ โอ้เบิดคักพี่น้องเอ้ย แย่งตับ สลานอนเย็น แคมน้อย เชื่อมต่อพี่น้องเชื่อมต่อ หลังจากพักตกน้อยเฮาแล้ว เชื่อมเล็กต่อพี่น้อง ค่ำแล้วพี่น้องค่ำแล้วมื้อนี้ก็ค่ำไวคักพี่น้องเอ้ยคันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ คันอยู่ซื่อๆนั่นค่ำนั่นมืดพี่น้องเอ้ย สิยั่วก็ยังบ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยข้าวสิเบิดอยู่เป็นร้อย เด้อมาพี่เด้อน้องเด้อ พี่น้องทางไกลทางไกล มาร่วมเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธา บุญกุศลนำกันพี่น้อง ทุนทุนทางศาลาโฮงธรรมพี่น้องเอ้ย ยังใส่ สิยั่วก็บ่ทันแล้วพี่น้องเอ้ยสิยั่วก็ใส่ที่หน่อยจักหน่อย เจ็ดสิบแปดสิบเซนพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็ค่ำแล้วพี่น้อง เลิกงานพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ คลิปหน้าก็พบกันใหม่พี่น้อง ร่ำรวยบ่สุขคนพี่น้องเอ้ยท่านผู้ชม บ่สุขคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย สบายดี